เรามาดูไอเดียกันว่าในงบ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเนี่ยสามารถได้เป็นอิฐแดงเสาหล่อนะครับ ประตูหน้าต่างสั่งตัดทั้งหมดตรงนี้นะฮะจะเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคาสามสเต็ปครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับบูมเอ๋รีวิวบ้านกับการรีวิวนะครับบ้านโมเดิร์นสวยๆครับหลังนี้ผมบอกเลย เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่าของค่าแรงครับอิฐแดงนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทใครอยากชมคลิปนี้นะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนงั้นเราไปรับชมกันเลยครับ let's go ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณเจ้าของบ้านนะครับช่างหนุ่มนะฮะก็คือพี่หนุ่มเนี่ยเป็นช่างปูกระเบื้องนะคุณผู้ชมต้องบอกนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับ <coughs> เจ้าของบ้านซื้อของเองทั้งหมดนะครับจ้างแต่ค่าแรงช่างเป็นชุดๆนะครับ พี่หนุ่มบอกว่าจบอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่น ไม่เกินนี้ครับนะฮะตัวบ้านเนี่ยมีขนาดหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ลึกลงไป เก้าจุดห้า นะครับพื้นที่ใช้สอยเนี่ย แปดสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรนะครับแต่นะฮะ คือ คลิปนี้นะครับผมถ่ายให้ดูเป็นไอเดียนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขารับเหมาปูกระเบื้องนะครับของอยู่กับบริษัทนะเขาไม่ได้รับสร้างนะครับเรามาดูไอเดียกันว่าในงบ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเนี่ยสามารถได้เป็นอิฐแดงเสาหล่อนะครับ ประตูหน้าต่างสั่งตัดทั้งหมดตรงนี้นะฮะจะเป็นบ้านโมเดิร์นนะครับหลังคาสามสเต็ปครับนะฮะ นี่ครับหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ลึกลงไป เก้าจุดห้า นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับสวยมากๆฮะ นะครับอิฐที่ใช้นะครับเป็นอิฐแดงนะฮะสองรูครับ นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทครับเดี๋ยวผม เริ่มพาไปรับชมนะฮะ นี่ฮะนะครับโหเสาใหญ่มากคุณผู้ชมดูนะครับเหล็กใช้เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ฮะนี่นะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับภายในตัวนะครับ ตัวบ้านจะขึ้นมานะฮะบันไดนะจะเป็นสามขั้นนะครับเข้ามาเนี่ย นะฮะตรงนี้จะเป็นระเบียงครับผม นะฮะระเบียงจะอยู่ประมาณแบบนี้ครับ ระเบียงฮะ แล้วก็ห้องเนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้รู้นะว่าพี่เขาจะกั้นห้องแบบสามห้องนอนยังไงนะครับตรงนี้น่าจะเป็นห้องโถงฮะคุณผู้ชมเข้ามานะฮะมีหน้าต่างนะครับสองบานตรงนี้ห้องโถงแน่ๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็นะฮะตอนนี้อยู่ขั้นตอนการก่ออยู่นะครับคุณผู้ชมเห็นไหม นะครับก่อนะฮะแล้วที่ผมไปถ่ายบ้านถ้าคุณผู้ชมดูนะบ้านทรงปัญญาบ้านพี่เบสก็อันนี้คือเขาจะรับก่อนะฮะนี่นะครับสามห้องนอนผมดูเนี่ยหนึ่งสองนะครับตรงนี้น่าจะเป็นสองห้องน้ำ สองห้องน้ำแล้วนี่เป็นอีกห้องนอนหนึ่งหนึ่งห้องนอนนะครับสองห้องน้ำนะฮะน่าจะมีห้องน้ำในห้องนอนหนึ่งห้อง นะครับแล้วก็ห้องน้ำรับแขกแล้วก็ห้องนอนที่สองตรงนี้เป็นห้องนอนที่สามคุณผู้ชมดูนะครับในงบ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่าของค่าแรงตรงนี้น่าจะเป็นโซนห้องครัวครับมีประตูออกไปทางด้านหลังบ้านนะฮะเนี่ยพาคุณผู้ชมมาดูเป็นไอเดียนะนะครับไม่ต้องด่าผมนะว่าทำไมไม่มีเบอร์โทรเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเป็นผู้รับเหมาปูกระเบื้องฮะนะครับผมมาถ่ายทำเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมเพื่อที่จะดูเป็นแนวทางใครที่กำลังนะครับสร้างบ้านนะฮะวิธีนี้ดีที่สุดคือ บ้านคุณผู้ชมได้งบประหยัดแน่นอนเพราะว่าเราซื้อของซื้อวัสดุเองทั้งหมดอยากได้เกรดดีเกรดไม่ดีอยู่ที่คุณผู้ชมนะครับเราก็หาค่าแรงช่างเป็นชุดๆอย่างเงี้ยเขาเป็นชุดรับเหมา ก่อฉาบเราก็หาชุดรับเหมาก่อฉาบบางท่านเป็น ผู้รับเหมาหลังคาเราก็หาหลังคามานะครับบางคนผู้รับเหมาโครงสร้างเราก็เอาผู้รับเหมาโครงสร้างมาโครงสร้างเทพื้นคือได้หมดเลยตรงนี้จะอยู่ประหยัดมากนะฮะนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทเนี่ย คือเอาง่ายๆฮะ พี่หนุ่มอ่ะหรือว่าช่างหนุ่มเนี่ยเขาไม่มีกำไรนะเป็นต้นทุนที่เขาจ่ายไปในราคานี้ยังไม่ได้รวมกำไรของช่างนะถ้าพูดถึงว่าจะรับเหมาสร้างบ้านนะ นะครับนี่ผมพามาชมเลยนะครับ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทคือจบไม่เกินนี้นะฮะนี่ให้ดูนะครับตัวบ้านยกพื้นสูงประมาณ เอ่อห้าสิบเซนฮะคานก็ยี่สิบ สี่สิบครับพื้นฐานเลยมาตรฐานเลยดูฮะราคาถูกมีทับหลังมี ที เอ็น นะฮะ ครบจบหมดไฟนี่คือ นะฮะไฟนี่เขาน่าจะเดินเดินฝังนะนะฮะคุณผู้ชมดูไฟเขาเดินฝังนี่ ร้อยท่ออะไรไว้หมดแล้วเห็นไหมฮะ ไฟเดินฝังทั้งหมด นี่ฮะ คุ้มค่าไหมกับราคา นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับก็ดูเป็นไอเดียนะวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะฮะถ้ามีโอกาสได้ถ่ายทำอีกนะครับนี่ขออนุญาตนะ นะครับนี่แบบบ้านของพี่เขา นี่ผมผมให้ชมข้างหน้าคุณผู้ชมนะครับขอให้ชมข้างหน้านะฮะเนี่ยขออนุญาตด้วยขออนุญาตพี่หนุ่มด้วยนะถ้ามาดูคลิปนี้นะฮะเนี่ยฮะนี่ดูก็น่าจะประมาณแบบนี้นะครับแบบบ้านที่ที่คร่าวๆใช่ป่ะฮะพี่อันนี้แบบบ้านใช่ไหมฮะนี่จะเป็นประมาณหลังแบบนี้เลยแต่ไม่ต้องดูแปลนนี่เราเราพามาชมกันดูจริงๆนะฮะ เสานะฮะเป็นเสาหล่อนะครับ นี่เสาหล่อในที่นะฮะเห็นไหมช่างเขากำลังเนี่ยทำเพิ่งจะเอาเอ่อทับหลังบนออกนะฮะแล้วก็ก่อไปอิฐแดงก็ความแข็งแรงนะคุณผู้ชมดู อันนี้เป็นแบบอิฐแดงสองรูนะฮะ นี่ฮะ พี่ฮะอันนี้แถวนี้เขามีแต่อิฐแดงเขาไม่มีอิฐมวลเบาอิฐบล็อกอะฮะมีป่ะฮะ
ก็มีบ้างครับ
อ๋อมีบ้างคุณผู้ชมชัยนาทนะส่วนมากเขาจะเป็นอิฐแดงกันทั้งหมดอะฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านก็จะเลือกเอา
ราคาต่างกันไหมอะพี่
ราคาผมไม่ทราบเหมือนกัน
อ่านี่คุณผู้ชมพี่เขาเป็นก็ส่วนมากแต่ส่วนมากจะเป็นใช้อิฐแดงกันซะเยอะใช่ไหมฮะ
ส่วนมากผมที่ทำก็มีแต่อิฐแด
ส่วนมากที่ทำจะเป็นอิฐแดงนะคุณผู้ชมนะอันนี้นะฮะพี่เขาก็เป็นแบบช่างก่อช่างตั้งวงกบอะไรอันนี้ผมไม่ได้ทราบนะมาถ่ายเป็นไอเดียนะครับก็ให้ดูว่าเนี่ยแถวนี้เป็นอิฐแดงนี่ดูแล้วดูวิธีการทำเขา นะฮะ อย่างนี้นี่คือพี่ผมถามนิดนึง เราเราตอกเหล็กไปเนี่ย เอ่อคือกี่ก้อนฮะสมมติอิฐบล็อกเนี่ยก็จะเป็นสองสองชั้นแล้วค่อยค่อยตอกใช่ไหมฮะอย่างเป็นอิฐแดงเนี่ยต้องกี่กี่เซนฮะ
สี่ก้อน
อ๋อ ถ้าเป็นอิฐแดง สี่ถึงห้า ก้อน คุณผู้ชมนี่ก็เป็นความรู้ด้วยนะนะครับเนี่ยถ้าสี่เราก่อไป สี่ถึงห้า ก้อนเนี่ยเราถึงจะมีเหล็กแบบว่ากันผนังมันล้มใช่ไหมลุง นี่การผนังมันล้มนะ สี่ถึงห้า ก้อนนะนี่คุณผู้ชมดูตรงนี้ถ้าผมจะเอาแบบว่าสามก้อนได้ป่ะฮะเนี่ย ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อแล้วแต่เรา คุณผู้ชมผมเอาสองก้อนก็ได้ดิฮะอย่างนั้นนะ ได้ไหม ได้
ขึ้นครับ
อ๋อแต่มันจะเปลืองคุณผู้ชมนี่เพราะว่าเจ้าของซื้อเองเนี่ยดูนะฮะหนึ่งเดี๋ยวผมมานับให้ดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้าก้อนแล้วก็ถึงจะมีเออเหล็กกั้นแบบว่าผนังไม่ล้มอ่ะผูกกับเสาเนี่ยคุณผู้ชมดูดินะฮะ ถูกมากนะ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับพร้อมจบเลยแต่อย่างที่บอกราคานี้ยังไม่มีกำไรนะฮะโอเคนะครับวันนี้ผมมาถ่ายเป็นไอเดียนะฮะก็ให้ทุกท่านมาชม นะครับดูว่าใครมีงบเท่านี้ถ้าคุณมีงบ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทอยากให้ดูคลิปกันให้จบนะฮะ คือหลังนี้พี่เจ้าของเขาไม่ได้รับสร้างนะมีงบ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทคุณจะได้บ้านทรงปัญญาสามห้องนอนเอ้ยขออภัยบ้านทรงโมเดิร์นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวครับในพื้นที่ใช้สอย แปดสิบห้าจุดห้า ตารางเมตรขนาดหน้ากว้าง เก้าจุดห้า ลึกลงไป เก้าจุดห้า ครับอิฐแดงด้วยเนี่ยนะครับแต่ก็อย่างที่บอกฮะพี่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นช่างปูกระเบื้องด้วยเขาก็อาจจะรู้จักแบบทีมก่อทีมโครงสร้างทีม หลังคาอะไรเงี้ยฮะทำให้ราคาอาจจะอยู่ในประมาณนี้นะครับก็คุณผู้ชมลองไปเปรียบเทียบกันบวกลบกันไม่เท่าไหร่ฮะอย่างเราหาเองก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น แปดแสน แต่ก็ยังได้บ้านที่คุ้มค่านะครับโอเคงั้นวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์บูมเอ๋รีวิวบ้านกันด้วยนะครับ